เนื้อสดๆ สดๆ เลยครับ วัตถุดิบเราวันนี้ไปทำก้อยครับ ทำก้อย ซื้อเนื้อไปก้อย
ตีถุงเลยนะ
ค่ะ อันนี้เขามีอยู่
เนื้อสดๆ เป็นพวงเป็นพวง
320
เนื้อต้มเนี่ยเตี้ย เนื้อต้ม
นะ
เนื้อต้ม
เดี๋ยวเนื้อต้มนั่นเหรอ
ต้มของมัน
เอา มีเครื่องในมีต้มไก่อยู่ได้ว่ากิน คือจะต้มเนื้อ เจ้าก็สั่งเพิ่นแล้วแต่เจ้า
เนื้อหอยยำย่างอยู่ เนื้อสดๆ ก้อยข้างทาง หั่นบางๆ เด้อ กินก้อยแบบลูกทุ่งมื้อนี้ เนื้อสดๆ แช่เลือด
เดี๋ยวห้วยหน่อย
เลือดสดๆ หรือน้ำลายเหี่ย
หือน้อง
น้ำลายหก น้ำลายหก
เดี๋ยวนะลูก
นี่มือซอยเหงื่อนี่
ใส่เนื้อดิ
ซอยตอนบางๆ นะ ตอนใหญ่มันกินบ่ได้ แข้วบ่ดี วันนี้ทำก้อยกินข้างทาง กับคนงาน ก้อยสดๆ หั่นใกล้จะเสร็จแล้ว ซอยเลือด ซอยเลือด เฮาเอิ้นซอยเลือด คน
ได้แล้ว
แช่เลือดแดงๆ
กินจริงดิ
นี่เราก็ใส่ดี ดีสดๆ ดีสดๆ
ดีสดๆ นี่มัน ผู้เดียวบ่มีเดียว โอ้ ผู้เดียวน้ำนี่ยังคือเย็นคักแท้วะ
ใกล้ดิ ใส่หมดเลย ก้อยมันเฮามันต้องขม บ่ขมมันบ่แซ่บ สิบ่ก้อยขึ้นมานี่ ข้าวคั่ว ข้าวคั่วใส่หมดเลยจั่งแซ่บ ตามด้วยพริกป่น
เออ เนี่ย ที่ฝรั่งนี่มันเลือกเอาโลด
ขาดบ่ได้ ชูรส
จีมากินข้าว
ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย
มีซุปมะเขือกับปิ้งปลาทูมากินเลยเรามา
ใส่หลายกินไม่ได้ ตามด้วยน้ำปลา
ตาย หั่นใส่
โอ้ หั่นผักบักห่าเลย
ใส่ผัก
ลวกเลย
ใส่ซิด ว่ามันใช่ต้มเฮ้ย ไม่ใช่อันนี้
คน คน
อ๋อ ไปลวกอยู่
ลวกก่อน
มันสิหดเบิด
ข่อยลืมกระเทียม ข่อยนึกว่ารถกับข้าวบ่มา
ไปแล้ว
เออ เลือกเอาอยู่หั่นล่ะ
หอมแล้ว หอมแล้ว กลิ่นหอมแล้ว กลิ่นหอม กลิ่นหอม ซอยผักคือ
ตายด้วยว่าจะได้ว่ามัน
โอ้ยกวนกับหัว
ต่อไปซิม
ไปหัวนั่น
ซิมมัน
น้ำแดงหูใส่น้ำแดงเสียจังหอม
บ่ขมเนาะ
บ่ขมสิ
นี่ก็นึกว่าสะระแหน่ก็มีนี่ดิ
ใส่หมดเลย
เอา
ตอนเดียวนึง
ขอเก็บ ขอเก็บมาอยู่เอา
ของเป๋ม
แซ่บ
กินก่อน
ใส่เด้อ
อยากเขากินเขา
ทิ้ง คนซิมเบิ่ง
ซิมเลยดิ
กดที่ยังไงไม่กด
ตัวท่านใส่คน
เรียบร้อย
ไปครัวแม่
มาเรียบร้อย
ไป
เก็บออกจากข้างเลยเข้านางน้ำเลยน่ะ
ให้จุดจัดเลย
อืม เหลือเลย
กับข้าว
แย่ว่าก็
ที่มันเอาไฟมา กับไอ้นุ่น ไอ้คนสองคนน่ะ
ไปครัวแม่จุดจับแก๊สเป็นแม่ มานั่งกินข้าว
ซอยซอย
ไอ้ขว
เทเอาออกจากข้างเลยเขากินข้าวน้ำในนั้น
มามามา
ให้ลูกแม็กมันขว
แมงนี่
มายังไง
ลุงเอามาเจ้าโจ๊กให้เขาเจ้ากัน
โอ้ได้ตีนี่
ขัวเบิดเลยนะซุ่มน่ะเธอเขาบ่กินดิบนั่น
เอาไหม
เดี๋ยวคนไม่กินดิบเขาคั่วอยู่ เรียกออกไปสิ
กินแบบลูกทุ่งเลยเนี่ย
เรือชูเพี้ยชูเพี้ย ถ้านี่ชูเพี้ย
จุจะจุจะ
คนเจ้า
คนที่ไม่กินก็มี กินปลาทูน
เดี๋ยวเราลงเจียวเขา
ทำครับครับผม สะเราสะเรา
หากิน
ต้องอยู่อย่างนี้ก่อนจะได้มองเห็นหมด
เนี่ยเขามา นั่นไงมานั่งตรงนี้ก็ได้ลูกพี่ขยับเข้ามา
นั่งเหรอ เอ้ยเอาผมคือออก ปลาออก
เอาจานนั้นออก กูกลัวน้ำเขาอยากบอกเขาเลย
บอกเขามา นั่งใจ
พริกพริกพริก
มันหล่น
เนื้อน่ะ
ว่านั่งนั่งเฮ้ย เอาไป
ห้าซองเหรอ
กล้องพี่
อีกซองอ่ะ
กล้อง
มันไม่มาหรือว่าไง
ไม่มา
โอ้กูซื้อเอ็มร้อยมาให้เขาเต็มสติงเลยแบบที่ กูพี่ว่าบอกกูว่าของทาง
จานไหม
ครับ ดีปลาทู แซ่บหลายแซ่บหลาย
มีปลาทูอ่ะ
ก้อย
คืนไหนกูนอนหลับตาตาย
เกลียดเลยเนาะ แค่ทำมาพ่วงเพียดีกว่าเนี่ย
คั่วสุก นี่ก้อยดิบ
นี่
แซ่บบ่
แซ่บยอด
อร่อยไหมให้ก้อย
วินัยแต่ว่าดีนะครับ
อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
มีแม็กมาลงถัง
โอ้พริกมันเผ็ดนะ
อร่อยไหม
แซ่บ
ฮะ
แซ่บแซ่บแซ่บ พ่วงเพียมาพ่วงเพียพ่วงเพีย
มันก็ใส่ขี้เพี้ย
เพียวัน
ต้นขี้เพี้ย
แซ่บอีหลีอีหลี ไข่เจียวเขา
กินแบบลูกทุ่งเล่น
กลางให้หน้าที่หนาวเนาะ
ราดรสสี
ขารถสี
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
เปียก
นี่เรื่องถ่ายรถสีเนาะ นั่นมันเราถ่ายรถสีตากแดดขึ้นสูงก็ กลางด้าน
กินกันแบบลูกทุ่ง ก่อนเข้าทำงาน ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ท่านไม่รถ
ส่วนคลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเขากินไม่ทันเขาเดี๋ยวเขาอิ่มก่อน ผลสุดท้าย อิ่มแล้วก็นี่ไฟนี้มัน ก้อยกินเมื่อไรได้ครับก้อยกินตรงไหนก็อิ่มเนื้อ แต่เนาะหลายก็เหลือ เนื้อโลเดียวกินอิ่ม7-8 คน
เมื่อวาน
สภาพเป็นแนวนี้อิ่มเนาะ
โอ้ยแมงวัน
ไปซื้อให้ลูกพี่ลอตเตอรี่
ห้าซองเหรอ
กล้องพี่
อีกซองอ่ะ
กล้อง
มันไม่มาหรือว่าไง
ไม่มา
โอ้กูซื้อเอ็มร้อยมาให้เขาเต็มสติงเลยแบบนี้
ก้อย
กูพี่ว่าบอกกูว่าของทาง
จานไหม
ครับ
บีปลาทู
แซ่บหลายแซ่บหลาย
บีปลาทูอ่ะ
ก้อย
คืนไหนกูนอนหลับตาตาย
เกลียดเลยเนาะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ท่านไม่รถ
ส่วนคลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเขากินไม่ทันเขาเดี๋ยวเขาอิ่มก่อน